สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับทางร้านสถานีเพลงโรงพักนะครับ จัดกิจกรรมนะครับ ปาร์ตี้ต้อนรับลมหนาวนะครับ ผมในทีมชุดพื้นเมืองนะครับบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เชิญชมได้เลยครับ
ตัวในหัวใจ อยู่ไม่รู้ทำไมคิดถึงเธอในทุกวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นเธอเป็นคำตอบในใจฉัน
สอง สาม จบเอาละเอาละเอาละใครยกมือก่อนโอ้ ครับผมทางร้านเรานะครับจะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ติดตามได้ทางเพจของทางร้านนะครับผม